ดอกหอม พืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย ไม่ได้มีดีแค่กลิ่นหอมที่ชวนหลงไหลนะคะ แต่ยังอัดแน่นไปด้วยสรรพคุณค่ะ ที่ช่วยบำรุงสุขภาพ ดีต่อผู้สูงอายุอย่างไร มาติดตามด้วยกันได้ในคลิปนี้ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวดีๆนะคะ สำหรับคนรักสุขภาพ หรืออยากจะเริ่มดูแลสุขภาพให้ดีด้วยกันค่ะดอกหอมเนี่ยเขาเป็นช่อดอกของหอมแดงนะคะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ อยู่วงเดียวกับกระเทียมนะคะ เขามีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ ลำต้นก็จะถูกห่อหุ้มไปด้วยกาบใบ โดยรอบๆก็จะมีสีเขียวนะคะ มีกลิ่นฉุนแรงค่ะ ดอกเนี่ยออกเป็นช่อ ก็แทงออกมาจากตรงกลางลำต้นนะคะก้านช่อดอกเนี่ยยาวกลมค่ะ ข้างในกลวงค่ะ ดอกมีลักษณะแบบซี่ร่ม ทรงกลมนะคะ แล้วก็จะบานออก มีดอกย่อยเล็กๆอยู่บนก้านจำนวนมากนะคะ กลีบดอกมีสีขาว มีกลิ่นหอม ก้านมีสีเขียว มีรสชาติหวานกรอบค่ะ ดอกหอมเนี่ยเขามีถิ่นกำเนิดค่ะ ในทวีปเอเชียกลางเป็นที่นิยมปลูกกันทั่วไปในหลายประเทศทั่วโลกนะคะ เป็นพืชสมุนไพรไทยนะคะ ที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะค่ะ เขามีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณเนี่ยทางยาหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นผักที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากๆ แล้ววันนี้นะคะ มีเมนูต่างๆค่ะ ที่จะนำมาฝากกันนะคะ ก็เป็นเมนูอาหารที่ได้จากดอกหอมนี่แหละค่ะซึ่งทานแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ มากมายทีเดียว จะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ สำหรับประโยชน์และสรรพคุณของดอกหอมนะคะ เหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ ที่จะสามารถบริโภคได้บ่อยๆนะคะ ดอกหอมเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เขามีฟอสฟอรัส มีเบต้าแคโรทีน มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก วิตามิน บี เก้า นะคะ แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตค่ะ มีพลังงานนะคะ ที่สำคัญเขามีเส้นใยค่ะ มีไขมัน มีเหล็ก มีธาตุสังกะสีด้วย แล้วก็มีฟลูออไรด์นะคะ มีแคลเซียม มีน้ำตาลค่ะ โปรตีน แมกนีเซียม แมงกานีสนะคะ มีโพแทสเซียมด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะนะคะ ดอกหอมเนี่ยเขาช่วยบรรเทาเรื่องการปวดตามข้อ ช่วยรักษาการฟกช้ำดำเขียว แก้ฝี ช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะคะ ช่วยให้เรื่องการนอนหลับดีขึ้นค่ะ ช่วยบำรุงความจำนะคะ ช่วยเจริญอาหาร บำรุงธาตุนะคะ ช่วยขับสารตะกั่วได้ค่ะช่วยป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคอัมพาต ช่วยขยายหลอดเลือดนะคะ ลดไขมันในเลือดได้ดีค่ะ ช่วยขยายลิ่มเลือดด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการรักษาเลือดแข็งตัวนะคะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ ช่วยรักษาความดันโลหิตสูง ช่วยรักษากระดูกพรุนนะคะ ช่วยรักษาหวัด ช่วยรักษาอาการคัดจมูกค่ะ แล้วก็เรื่องของการรักษาภูมิแพ้ ช่วยรักษาหอบหืดนะคะ แล้วก็เรื่องการขับเสมหะค่ะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ได้นะคะ ป้องกันโรคมะเร็งตับ แก้ท้องอืด แก้ท้องเฟ้อได้ดี แล้วก็แก้ท้องร่วงนะคะ ช่วยขับพยาธินะคะ ขับปัสสาวะ ลดอาการปวดอักเสบได้นะคะ แก้ลมพิษนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย ช่วยรักษาผิวหนังน้ำร้อนลวก แล้วก็ยังช่วยแก้บวม แก้ปวดจากพิษได้ด้วยค่ะนะสำหรับการทานดอกหอมเองเนี่ยนะคะ ผู้ที่ไม่ได้มีปัญหาในการทานก็สามารถทานได้ต่อเนื่องนะทานได้ทุกวัน แต่ก็มีข้อควรระวังที่นำมาฝากกันนิดหนึ่งนะคะว่าใครนะคะที่อาจจะมีโรคประจำตัวหรือว่ากำลังใช้ยาอยู่นะคะ ก็ลองปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะ บริโภคดอกหอมเพื่อสุขภาพหรือว่าใช้ดอกหอมเพื่อสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของอาการแพ้ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะมีอาการเรื่องของการแพ้ดอกหอมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติก็ควรหยุดทานทันทีค่ะ หรือว่าปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทานดอกหอมนะคะ แล้วก็จากที่เราได้ฟังกันมาเนี่ยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของดอกหอมเนี่ยก็มีมากมายทีเดียวนะคะ ให้ประโยชน์กับร่างกายเยอะทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ยก็สามารถทานได้ทุกวันสำหรับผู้ที่ไม่แพ้นะคะ แล้วดอกหอมเนี่ยสามารถทำเมนูอะไรนะคะได้บ้างนะคะ ทานได้ทุกวันแบบไม่เบื่อนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันด้วยค่ะ เจ็ด เมนูจากดอกหอมนะคะ ฟังแล้วเผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับทุกท่านนะคะ ได้ไปทำรับประทานกันนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะคะ วันนี้ เจ็ด เมนูที่นำมาฝากกันก็มีอย่างแรกค่ะ ผัดดอกหอมกุ้งสด เมนูนี้อร่อยมากนะคะ สองค่ะ ผัดดอกหอมกับตับ อันนี้ก็ดีมากๆเลย อร่อยมากเช่นกันนะ สามค่ะ ปูผัดดอกหอม ใครชอบอาปูนะคะ แล้วก็ชอบอาอาหารทะเลด้วยเนี่ย ผัดกับดอกหอม อร่อยมากเลยนะคะ ไข่เจียวดอกหอมค่ะ เมนูเบสิกเลย แต่ว่าใส่ดอกหอมไปด้วยนะคะ เพิ่มคุณประโยชน์นะคะ ทางอาหารเนี่ยเข้าไปอีกเลยนะคะ ไข่เจียวดอกหอมค่ะ แล้วก็มีผัดไข่กับดอกหอม อันนี้ก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะคะ วัตถุดิบก็หาง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากในการเตรียมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะนะคะแกงส้มดอกหอมกุ้งสดโอ้โหนี่เพิ่มความแซ่บขึ้นมาหน่อยจากที่เป็นผัดๆนะคะก็เพิ่มรสชาติความเผ็ดความเข้มข้นขึ้นมาเป็นเมนูแกงส้มนะคะแล้วก็ใส่กุ้งสดด้วยเป็นแกงส้มดอกหอมกุ้งสดค่ะหรือสุดท้ายเมนูอย่างที่เจ็ดที่นำมาฝากกันนั่นก็คือดอกหอมลวกจิ้มน้ำพริกค่ะบางท่านอาจจะยังไม่เคยทานเมนูนี้นะคะที่เอาดอกหอมเนี่ยไปลวกจิ้มน้ำพริกบอกเลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็ทานง่ายด้วยลองเอาเจ็ดเมนูนะคะที่แนะนำเนี่ยไปทำทานกันนะคะแล้วก็สลับกันไปในแต่ละเมนูแต่ละวันนะคะก็จะได้ไม่เบื่อนะคะใครที่อยากได้รับประโยชน์นะคะสรรพคุณต่างๆจากดอกหอมนะคะที่ได้กล่าวไปข้างต้นก็สามารถนำเมนูที่ได้บอกไปเนี่ยไปทำรับประทานกันได้นะคะดอกหอมเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพแต่ก็ควรใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็ระมัดระวังเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดแล้วก็หลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่ไม่ดีหรือว่าไม่พึงประสงค์กับร่างกายนะสำหรับผู้ที่อาจจะมีอาการแพ้ด้วยนะคะเคล็ดลับที่ทำได้จริงแล้วก็มีประโยชน์ต่อคุณและคนใกล้ชิดนี่ยังมีอีกเยอะนะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ